โอเคครับกลับสวัสดีกับผมนะครับผม ZCOD ครับ วันนี้ผมก็จะมาเนาะ มาอธิบายอีเวนต์ใหม่กันนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์Together at Home Our World Together One World Together at Home รู้สึกเหมือนจะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับแบบว่าการกักตัวในบ้านครับกันโควิด-19 อะไรอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะมาเปิด trailer กันนะครับ ตัวอย่างอีเวนต์ Global Citizen World Health เดี๋ยว A historical what material and digital and broadcast event อันนี้เหมือนเขาสนับสนุนให้แบบว่าทุกคนเล่นเกมอยู่บ้านเงี้ย ไม่ต้องออกไป แล้วอันนี้ครับรู้สึกเหมือนจะเป็นของที่จะมานะครับ ในวันเสาร์ที่ 18 ไม่เดี๋ยวอ่านก่อน Show your support ให้การสนับสนุนฮีโร่เดี๋ยวผมขออ่านแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมสรุปให้ ฮะ support ฮีโร่ ยังไงดี สนับสนุนพวกเขาโดยการ ใส่ของพวกเนี้ย อะไรอย่างนั้น เขาบอกว่าไอ้พวกหมวก ไอ้พวกแว่นอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ด้านล่างตรงเนี้ย มันจะออกมาขายในวันเสาร์ที่ 18 เมษายนนะครับ ก็เรียกว่า Roblox ก็ทำอีเวนต์ การกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ นี่ ค่อนข้างดีเลยแหละ นะ เอาเป็นว่า อีเวนต์อันเนี้ยคือ In Aid of Global Citizen and the World Health Organizer WHO องค์การอนามัยโลก COVID-19 Solidarity Response Fund we bringing the entire Roblox โห เอาทั้ง Roblox Community แบบ กลุ่ม สังคม Roblox เนี่ย ทุกคนใน Roblox มาลบ together to spread hope กระจายความหวัง Position in a time where they need the most ถ้าเราใส่หมวกอันนี้มันเหมือนเป็นการให้กำลังใจพวกหมอพวกแพทย์ที่เขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลด้วย เป็นการสนับสนุน นะเป็นว่ามันก็ รายละเอียดของอีเวนต์นี้ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ